ไอคอนสยามร่วมมือกับ HYBE เปิดโอกาสให้เหล่ากะรัตแฟนคลับวงไอดอลชื่อดังระดับโลก SEVENTEEN ได้สัมผัสและสำรวจแง่มุมที่ไม่เคยเห็นมาก่อนของทั้ง สิบสาม สมาชิก โดยการนำนิทรรศการสุดพิเศษ SEVENTEEN Exhibition FOLLOW Fellow ที่นำเสนอเรื่องราวเบื้องหลังความสำเร็จของ SEVENTEEN FOLLOW World Tour แบบเจาะลึก มาให้แฟนๆชาวไทยได้ชมเป็นครั้งแรก ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบห้า ตุลาคม ณ ไอคอน Art and Culture Space ชั้น แปด ไอคอนสยาม โดยนิทรรศการครั้งนี้จะเผยให้เห็นถึงความทุ่มเทของสมาชิก SEVENTEEN ทั้ง สิบสาม คน ในระหว่างการเตรียมตัวสำหรับ SEVENTEEN FOLLOW World Tour ที่ผ่านมา โดยนำเรื่องราวสุด Exclusive ทั้งภาพถ่ายและคลิปวิดีโอที่ไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อน มานำเสนอโดยให้คุณผู้ชมมีส่วนร่วมกับนิทรรศการ ผ่านเทคโนโลยี Interactive ที่จะทำให้รู้สึกใกล้ชิดกับเหล่าสมาชิกมากกว่าที่เคย พร้อมออกแบบบรรยากาศให้ดื่มด่ำสู่โลกเบื้องหลัง SEVENTEEN FOLLOW World Tour อันเต็มเปี่ยมด้วยพลังและความมุ่งมั่นของพวกเขา ซึ่งจะมอบประสบการณ์แปลกใหม่ให้แฟนๆ รู้สึกเหมือนได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเดินทางไปสู่ความเป็นดาวระดับโลกของ SEVENTEEN ด้วยกันค่ะ